หญิงศรีประจันค่ะ
โอมาเถิดนะมา
โอมาทนา
เรามาด้วยกัน โอมาเถิดนะ เรามาด้วยกันมาฟังเพลงพื้นบ้านให้สำราญหัวใจฟังเพลงพื้นบ้านให้สำราญหัวใจ
อ่าใครนึกสนุกลุกขึ้นขยับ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 นะให้หัวใจวาย
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
มาเลยเหรอ
เอาสนุกมาก
หมาย หมายถึงคุณใช่ไหมคะ
ใช่ เดินมาเมื่อกี้เหนื่อยแล้วอ่ะ
อาค่ะก็เจอกันอีกรอบหนึ่งนะคะกับร้อยแปดโชว์และสมหญิงศรีประจันต์แอนเดอร์
ครับ สวัสดีครับ
หมูสานัทเอาใหม่เหมือนไม่เกิดขึ้นนะคะสมหญิงศรีประจันต์แอนเดอร์
อ๋อ
แก
แอนเดอร์
แก
แอนเดอร์
แก
สวัสดีค่ะ
แก
ไม่ได้คุยกันมานะเมื่อกี้ไม่มีใครคุยกันมาเลย
คุยแล้วไม่รู้จักจำ
มัวแต่ส่งอยากได้รางวัล
นี่แหละค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะเสน่ห์ของเพลงพื้นบ้านมันคือความสดนะคะ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวต้องกราบขออภัยไว้ก่อนอาจจะมีถ้อยคำวาจาบางคำที่ไม่สุภาพ
จ้ะ
ครับ
เพราะว่าเราเลือกระดับผู้ที่ใช้ภาษาด้วย
ครับ
ค่ะ
ใช้ภาษาดีมีการศึกษา
ถ้าถ้าต้องชมเราชมชมแบบว่าลองลองแบบว่าลองเปิดใจชมดูจริงๆสิ่งพื้นบ้านเราอยู่บ้านเราก็แบบว่าง่ายๆ
ค่ะ
แต่จะพูดกันไปแล้วก็แบบสนุกสนานไม่คิดอะไรเยอะ
ครับ
ค่ะเรียกว่าเป็นคำพูดที่ง่ายแต่งามนะคะ คือมันมีศิลปะสอดแทรกอยู่ แล้วก็มีข้อคิดสอนใจต่างๆอยู่มากมายนะคะ แล้วก็มีสองแง่สองง่ามต่างๆเนี่ยไม่ใช่ว่าดูชั้นเดียวแล้วจะรู้เรื่องนะคะ
นะฮะ
เพลงพื้นบ้านเนี่ยต้องดูแล้วก็แก้หลายๆชั้นถึงจะเข้าใจนะบางทีเนี่ยค่ะ
จ้า เออนะ จ้าไหนไหนไหนก็เอากันเลยเอา
เอาเลยไง
ฮะ
เออเอาสิ
อะไร
ขึ้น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 เพลง
ล้อร้องเลย
ร้อง
อ่า
โอ้โหบ้านนอกมากเอาไปเลยเอาโอ้โหเดี๋ยวเราจะร้องเพลงอะไรก่อน
ร้อง
พวกคุณคนเมือง
เอานี่เรียนกรุงเทพ
เราจะร้องเพลงหย่อย
ชอย
พอดีกินข้าวมาด้วยอร่อย
อ๋อรวมๆกัน
เราจะร้องเพลงฉ่อยค่ะ
อ่าเพลงชอยเนี่ยเป็นเพลงโบราณนะครับผมเดี๋ยวพ่อแม่อาจจะไม่รู้เรามีเกริ่นด้วยเพลงชอย
ค่ะ ค่ะ
อ่าเดี๋ยวท่านเราลองมารับฟังเกริ่นโบราณดูว่าจะไพเราะเพราะพิงหญิงกับชายจะทำนองอย่างไร
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเชิญน้องสดาก่อนนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
เออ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 แต่พอจบทรงกระเจียวนะลงว่า ปีพาดรับสา ทุการเสียงระนาดวรือก็จะอาจารย์ว่าพวกชาวในประชามาประชุมเสียงกลองก็ตีแล้วปีก็ต่อยเพลงฉ่อยลุกขึ้นพลอย กัน
กลุ่มเอ้ยไปเสียงกลองก็ตีเสียงปีก็ต่อยละเสียงกลองก็ตีเสียงปี
ก็ต่อย
เพลงชอยลุกขึ้นพลอยกันกลุ่มเพลงชอยลุกขึ้นพลอยกันกลุ่มเออ เอ้ยไป ชา
เอาชาชา
เอิงเอิงเอิงเอ้ยอีแม่ดอกพิกุลของพี่งามเกินน้องจังสวยเพลิดเพลินมายามที่ลมพัด ว่าลมโชยผ่านต้นมาหล่นอยู่เกลื่อนกลาดน้องยังมาส่งกลิ่นละหอมอยู่กรุ่นกรุ่นนะไอ้ครั้นจะเก็บร้อยพวงเอาไปใส่ในพานมันก็ยังไม่หอมบานไปเหมือนดังแก้มแม่คุณน่ะเออ
ไป
คันจะเก็บร้อยพวง
ไปใส่
ใส่
พานจะเก็บร้อยพวงไปใส่
ในพานมันก็ยังไม่หอมบานไปเหมือนดังแก้มแม่คุณมันก็ยังไม่หอมบานไปเหมือนดังแก้มแม่คุณนะเออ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 ไป ชา ชาชา
ว่ามีฤทธาไปดังพญาเสือเหลืองจะพาแม่มิ่งขวัญเมืองไปสู่ยังดงกระถิน ลัทแมนมีปีกละไปเหมือนยังกระบากแล้วพี่จะพาน้องกลางปีกบิน
เอ้ยไปละถ้าแม้นมีปีก
ไปเหมือนยังละกระบากละถ้าแม้นมีปีกไปเหมือนยังกระบากพี่จะพาน้องกลาง
ปีกบินละพี่จะพาน้องนางขี่เครื่องบินเออ เอ้ยไป
ทันสมัย
ชาชายช้าช้า และคันจะเกินไปนักแล้วมันจะมักช้าและนี่ว่าจวนเวลาก็ลงไปเออ เออ แล้วเจ้าแม่ลวดโคตรละของพี่เข็มขัด รักพี่นายตัดเชิงชายหงงอยอีแม่คนท้ายและของพี่ปายเป็ดมารับลูกมาเน่งสองใบ รับลูกมาเน่ง
สองใบ
เบิร์ดมีน้อยหนึ่งโซดามีน้อยนาเบิร์ดมีน้อยหนึ่งโซดามีน้อยนาถ้าอยากได้ก็มาเอาเอออยากได้ก็มาเอาเอ้ยไปเอ้ยชา
เจ้าเอ๋ย
สวยเอ่ยมันน่ารักเอ่ยลดความอ้วนเอ่ย
บอกใคร
บอกตัวเอง
อ๋อนี่อยากลดความอ้วนไหมเดี๋ยวนี้เขามีหญ้าหวานกินแต่มันแพงเรากินไม่ไหวหรอกเรากินอันนี้ก่อน
จาก อ๋ออ๋อนี่ถูกกว่าย่าอ่ะอ๋อ
เออถูกหน่อย
เดี๋ยวลองไปต้มดูก่อนอ่ะเดี๋ยวเชิญผู้หญิงเกินมั่ง
ผู้หญิงเกริ่นบ้างนะคะ นี่เหรอ เอาผู้หญิงเกริ่นกันบ้างนะคะเป็นเพลงชอยโบราณนะคะแบบทำนองผู้หญิงร้องเอ้ย เสียงชูเที่ยวนอร้องกลายพอได้ยินนอเสียงชาย ร้องเกริ่นมันให้เพลอพลังเที่ยวนอฟังเพลินฟังฟังไปด้วยนะ เสียงเพลงมันให้เสียวสวงนอว่าซาบซานได้ยินพ่อน้ำเสียงหวานวังเวงเอิงเอย ใจมันให้เสียวสวง ซาบซานเสียวสวงเอ้ยซาบซานได้ยินพอน้ำเสียงหวานเอ้ยวังเวงเอิงเอย เอ้ยใจโอ้ยแม่
ชาโอลาชาโอลาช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 า ทิ้งละนอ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 
หวานนี่เฮ้ย
ได้ยินน้ำเสียงเพียงน้ำคำแม่โวยหวานฉ่ำเย็นเฉยมันเหมือนเรไรรำร้องเรื่อยๆอยู่เสียที่ริม
อ่า มาแล้ว แล้วโอ้ยแม่ อาชาติชา แล้วโอ้ยแม่
ชายลมฉันได้ยินข่าวนะเขาเล่าระบินใจให้นึกเกรงลิ้น คารมนะเอิงเอย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย นายโย โยโย ความเอชา
เขาเล่าระบิน ได้ยินข่าวเอ้ยระบินใจนึกเกรงลิ้นเอ้ยคารมเอิงเอย เอ้ยชายโอ้ยแม่
เจ้าละชาโอละชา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  ทิ้งละนอ
ละน้อยละน้อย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 
น้อยแม่น้อยแม่ชาชาเออเออ
น้องออกตัวก่อนวันนี้ไม่ค่อยสบายนะคะขึ้นเสียงไม่ไหว เอ้ย น้องไม่ได้อวดเที่ยวหนอมานัง
โอ้โหน้อง แก่กว่าพี่กูอีก
ให้สวยน้องแม่ตัง
น้อง
มานะ
เพราะนะเนี่ย
ฉันมาบวงสรวงกันเที่ยวนาขุนสังมาเจอพ่อ
โอ้โห หวานมาก โอ้โหลำสวยด้วยไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อน
อ้อยแส ม ชายสวนฉันเที่ยวมารอบขอบธานี
ร้องดีเนี่ย ยอด
มาเจอพ่อเพลงนาสี ฉันนวลนะเออ
อ้าวยอน
เยอะ ฉันเที่ยวมารอบขอบธานี
เที่ยวรอบเอ้ยธานี
มาเจอพ่อเพลงหน้าสีเอ้ยฉันนวลเออ
ดุ
เออเอยใหญ่โอ้ยแม่ ชาโอละชาโอละชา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 
อาทิ้งละ
ทิ้งละนอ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 ละน้อยละน้อย
น้อยแม่น้อยแม่ชาชาเออ
ชาชาเอ้ย
ว่าไงจ๊ะ
เอ้ย
มาแล้วมาแล้ว ดูที่เขาจะว่ายังไง
บอกว่าหยุดไว้นะ
เพราะนะเนี่ย
ช้าไว้หน่วงช้าไว้ พ่อพ
โอ
ว้ง
ยแม่
ซ่อนชู ได้ยินเสียงคราวมามันเห่ากรู ท่าทางเห็นจะมากันแต่ไกล เอชา เอชา ชาชาชา
ละได้ยินเสียงกล่าวมาเห่ากรูสงสัยมันตื่นหัวงูเห่าไฟ
เรียกงูเห่าไฟยังไง โอ้ยหน้าหน้าเหมือน หน้าไม่ค่อยเหมือนงูแต่เหมือนที่มันเห่าอ่ะเออปากยาวๆหน่อยอย่าแม่งั้นน่ะ
นกเพนกวินแน่เลย
เออแล้วที่สบายใจ เอ้ย ขันจะเกินไปนานดูสายันนะเลือกกันเนินก็เวลา มันเกิน
โอ้ยแม่
ลงไป เราจะต้องแต่งตัวก็นี่ไม่มัวหมกมุ่น
จ้า
เรา จะต้องหมุนละให้มันทันสมัยการจะไปฮะ หมุนอะไรเหรอ
หมุนให้มันทันสมัย
ไหวเปล่า <laughs> สักสองรอบไม่ไหวนะ
ไหวค่ะไหว
การจะไปหาหนุ่มแล้วก็แต่งตัวให้สวยไม่เช่นนั้นนะเราจะป่วยกันน้องเกินไป
จ้า
ก็เราจะต้องหวีผมให้สวยสมดังภาพก็หยิบเข็มขัดขึ้นมาทาบกระนุ่งผ้าถุงแบบ
ไม่มี ไม่มี
ไทยอ่ะ
ไม่มีไส้
เดี๋ยวยังไงอ่ะ
เปล่า
บ้านใครบ้านมันสิ
จะคุยไม่ได้ว่าอะไรก็อยู่บ้านเนี่ย
เออ เราจะต้อง
กูเดินดูหมดแล้วไม่มีไซ
ก็เราจะต้องหวีผมให้สวยสมดังภาพก็หยิบเข็มขัดขึ้นมาทาบกระนุ่งผ้าถุงแบบไทยน้องจึงเดินเข้าห้องแล้วก็มาแต่งตัวก็หยิบหวีขึ้นหวีหัวแล้วก็ไม่ช้าลำไรหยิบแป้งของดีอยู่ในตะหลีหับ
เราจะได้สวย
ของแม่เหนียวหนับก็แล้ววันหนึ่งใน แล้วก็หยิบสีพึ่ง
เออ
อมตึงแม่แม่ก็ว่าคาถาอีกร้อยแปดแล้วฉันก็เดินผ่านผายหากผู้ชายเห็นหน้าให้มันน้ำตาไหลปีหากผู้ชายเห็นหน้าให้มันน้ำตาไหลปีปดชายก็เป็นจูบแล้วบ่นว่าหอมมันดอกไม้ ชา ชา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 
หอมไหมคะหอมไหมคะ
น้อยแม่
เออบอกว่าลงกระถงเสกนักกถาเป่าเป่าว่าว่ากันอยู่ไม่เว้นวายบอกไปพวกผู้หญิงแล้วเขาก็แต่งแล้วมาเถอะน้องแก้วเราก็แต่งใหม่
แต่งยากนะเนี่ย
บอกว่าแต่งกายและนักเสร็จสับ ตามนอกสำรับที่คุณครูวางไว้ก็หยิบพระ แล้วหยิบพระสมเด็จและแสนจะเมตตา
โอ้โห
ของคอขาดนี่นะแล้วนึกอยู่
อ๋อ
ในใจตั้งลงนะสมเด็จ
พระสมเสร็จพระที่ไหน อ๋อได้ยินพระสมเสร็จ ไม่ได้ยิน
อย่าไปเชื่อเขาเขากลัวนะเรา
เออเขาเขาบูชาอะไรก็ไม่รู้เนาะ
บอกบอกว่าคาถงจะฉันจะลงนักถาละเป่าเป่าว่าว่าลันอยู่ไม่เว้นวายนะโมนะม้อยฉันจะคอยอยู่ข้างหน้า
เดี๋ยว นะโมนะม้อยคาถามันน่าตั้งด้วยเนาะ
โอ้โห
ของเก่า
พอนะโมแล้วก็ม้อยหลับแล้วเนี่ย
อ๋อ
ของเก่า
จ้าจ้า
อ๋อ
โหรุ่นทวดใช้เลยเนี่ย
เออเชื่อเชื่อเพลงก็เก่าแล้วคนก็เก่าอ่ะ
เออเออเออเชื่อ
อย่าไปกลัวเขาเราคาถาดีกว่านะโมนะม้อยนี่เรียกร้องแบบครูด้วยนะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
น้ำขิงไหม
ใกล้แล้ว
ร้อนร้อน
ร้องแบบครั่นเสียง
อ๋อ
เอ้ยบอกว่าเกินไปนักแล้วมันจะชักช้าก็นี่มันจวนเวลา
แม่
ลงไปฉันก็หันมาแล้วว่าคาถาดิบดีเอหะนะหิแล้วฉันก็เสกใส่ ถ้าแม่เพลงเห็นหน้าให้มันน้ำตาไหลปีถ้าแม่เพลงเห็นหน้าให้มันน้ำตาไหลปีมึนหัวแอนขาออกมาให้
เอชา
เอชา ชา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 หน่อยแน่
เฮ้ยรถดูดซ่วมผ่านยังไงวะ
ไม่ใช่จ้าไปใต้มา
ไปใต้มาโนเลียงอ่า
โนเลี้ยงสตอมา
เอ้ยว่าคาถาเสกสับขยับลงเรือนเอ๊ะมาเจอเพื่อนแล้วก็แม่สาวใหญ่เข้าหน้าสามคนแล้วก็กำเดินมาเข้าหน่อสามคนแล้วก็เดินมา หิ้วหลังหาบหน้าไม่รู้จะไปไหน
อะไรวะ
ไม่ไปไหนเนี่ยมากันเฉยๆเนี่ย
ใคร
อะไร
ใครเหอะหิ้วหลังหาบหน้าใคร
เออใคร
ไม่หลบก็บวกเพลง
แถวบ้านคุณมีกระจกส่องแม่ถามจริง
มีเยอะทุกแตกหมด หิ้ว
โมโหตัวเองทุบแตกหมด
ของ ของลุงนั่งลุงหลังลุงหน้าจะถามว่าไปไหน
เรื่องกู
อยากจะถามน้องนะว่าคนดีถามว่าสามนารีจะไปกันที่ไร
เอชาเอชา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 
จะชาชา หน่อยแม
น้อยแม่
่
ว่าเสียงใครนั่นเนอก็เสียงใคร
ฮัลโหล
นั่นแน่ใครมาร้องเรียกแม่ อยู่ที่ใดแม่เลยเดินสแลดนะโนว่าแตกแต่ก็แม่เลยเดินสแลดโนว่าแตกแต่ว่าปีนี้หล่อแรงกว่าพี่กายอะ
เอชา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 หน่อยแม่
เอ้ย
ใช่เขาไม่เห็นเราเหรอ
ฮะ
เห็นอย่างเห็นเนี่ยอู้เรียกอยู่เนี่ย
เออเห็นก็ได้
เออมันนี่แล้ว
ได้ยินเสียงชายเข้ามากลายร้องเกริ่นละสาวน้อยก็ไม่เนิ
แล้วโอ้ยแม่
น อยู่ใหญ่ ถูกก่อนอะไรนะ
ฮะ
ก่อนอะไรนะก่อนอะไรถูกแล้วใช่ไหม
ก็ไลฟ์ก็ไลฟ์
ว่าได้ยินเสียงชายเข้ามาคลายเกริ่นว่าสาวน้อยไม่เนิน อยู่ใหญ่แม่จึงออกไปดูกันให้รู้แน่ว่าเป็นหนุ่มมาหรือแก่ มาแต่ไหนแม่จึงเดินดัดจริตแล้วก็กรีดเล็บ แม่จึงเดินจริตแล้วก็กรีดเล็บวางท่าจะไปเก็บดอกไม้
โอ้ย
เอชา เอชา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  น้อยแม่
ก็พี่จึงออกไปดูกันหน่อยรู้แน่ก็ว่ามันหนุ่มหรือแก่มากันจากไหนก็ฉันเลยออกไปอังแถมฟังให้ชัดว่าเสียงคนหรือเสียงสัตว์สัตว์เล็กสัตว์ใหญ่อะ
อันหลัง
ฮะ
เสียงสัตว์
เออมันแบบมันมาเป็นฝูงๆอ่ะ
เสียงสัตว์แน่นอน
เออ เออใช่
มันมันเป็นเสียงสัตว์ที่จับไก่ลงไปกินในน้ำอะคุณ
อ๋อ ยังไงมันไม่เคยได้ยินอ่ะเดี๋ยวมันยังไงนะเสียงไงนะเออใช่ใช่นั่นแหละ
เออเออใช่ใช่
เอาไม่ได้เหรอเฮงเงเงยบอกว่าโดยจริตและนวกรีดเล็บวางขาดจะไปเก็บละว่าดอกไม้เห็นยิ่งเก็บดอกไม้ เออเออ
เดี๋ยว ทำขวัญหน้าใครคะคุณ
เล่นเสียง
อ๋อนึกว่าจะตั้งสักเค
มันเล่นลูกมันลูกเล่นเออ
อ๋อ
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 เห็นหญิงเก็บดอกไม้
สักเค
เออเอ
สักเคกาเมจรูเป ทิมิสิคณกเต
นี่ เดี๋ยวหาไปทำขวัญหน่อย
ยัง
ลูกหมาที่บ้านครบสองเดือนแล้วเป็นคอกเลยแม่
เห็นหญิงเก็บดอกไม้ตั้งใจจะขอจะเป็นกิ่งหรือช่อยพี่ก็พอใจน้ำแม่ดอกทานตะวันบานเบลอเธอ
เก็บหลายดอกแล้วเนี่ย
ทำไม
มันยังสิยัง
ปกติดอกเล็กพอดี
เออ
มึงดูที่เนี่ย
ทำไม
ถ้าน้ำไม่ท่วมก็กินน้ำมากเขา
เอ้าลำต้นมันก็ต้องอวบอิ่ม
อ๋อ
เออ
เออ
ไม่เอาน้ำเบอร์เธอเหรอ
เขาอุดมสมบูรณ์ร้องดีๆบางเบลเลอร์เธอไม่เอา
เออ
น้ำเม็ดดอกทานตะวันบานรับแดด
เออ
เหลืองส้มปนแสดนั่นละดูสดใส
หลายสีเชีย
ตกเข้าไปงุบงิบแล้วก็ซิบบอกแล้วตกเข้าไปงุบงิบแล้วก็ซิบบอกขอให้พี่จักดอกได้ไหม
เอชา เอชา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 
หน่อย
เลยแม
ดอก่เดียว
แล้วขอให้พี่สักดอกได้ไหมระดอกไม้ของน้องเจ้าของเขาห่วงกะยาละลาบละลวงกันนะพอพวงมาลัยจะมาชิดติดกายก็มันไม่ได้หรอกพี่แต่ฉันมีวิธีกันแนะนำให้ ให้แกไปนั่งแล้วก็คอยชมจะเด็ดดอกไปดมละมันนะคงไม่ได้ต้องเข้ามางุบงิบและกระซิบบอกต้องเข้ามางุบงิบมันออกกระซิบบอกเดี๋ยวแม่กระทองด้วยศอกให้นางอาย
เอชา เอชาชา
ยังไง
ชาชาชาน้อยแม่
เออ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 เดี๋ยวแม่ทองด้วยศอกก็ดอให้หน้าหงาย ด้วยศอกแล้วก็ให้หน้าหงายแล้วพี่ไม่อยากนะจะดมแต่ว่าผมอยากดูอย่าห่วงนักเลยหนูขอดูได้ไหมกลีบในกลีบนอกกลีบดอกงามเด่นกลีบ
ไม่กลีบเดี๋ยวพี่ดูดู
ทำไม
กลีบในกลีบนอกกลีบดอกงามเด่นกลีบดอกกลีบนอกกลีบดอกกลีบเหี่ยว ก็เห็นแสดสีซีดนี่ก็สีสดสดก็ซีดเห็นนึกว่าตากแดดนาน
ไง
ถึงจะว่าเหี่ยวก็นิดเดียวละหนาถึงจะกลีบเหี่ยวก็นิดเดียวละหนามันก็ยังตึงกว่าหน้าไอ้พวกผู้ชายอะ
เอชา เอชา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 น้อยแม่กระดอกไม้ของน้องกระเจ้าของเขาห่วงอย่าละลาบละลวงชนะพอพวงมาลัยจะมาชิดติดกายก็มันไม่ได้หรอกพี่แต่ฉันมีวิธีจะแนะนำให้ให้แกไปนั่งทางใต้ลมจะแย้มกลีบให้ดมมันออกก็คงได้หากเกสรล่วงมานะพอบุญปลูกถ้าเกสรฉันล่วงมานะพอบุญปลูกจะจับยัดจมูกไอ้พวกผู้ชาย
เอชา เอชา ชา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 
น้อยแม่
เออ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 ว่าให้ไปนั่งใต้ลมคอยดมแต่กลิ่นใหญ่น้องมามิด
ปอมแม่ปอม อ๋ออ๋ออ๋อ
น้ำใจแกก็ดู
ปอมแม่ปอมกระทุงจังหวะไงเรียนมา
ลอกกันเอง
อ่ะไม่กระทุงแล้วไม่กระทุงแล้ว
มาด้วยกันไหมมาด้วยกันไหม
ละให้ไปนั่งใต้ลมคอยดมแต่กลิ่นใหญ่น้องมามิด น้ำใจแค่ขอดูขอดมขอชมหน่อยหนาทำจริตมาอยากมากเกินไปว่าน้องจะเอาเกสรยัดรูจมูกฮะ กี่ที
จะดมกี่ทีอ๋อบอกว่าดมไม่ได้หรอกเออดมไม่ได้ดอกมันไม่ถนัดบอกว่าพวกฉันเป็นไซนัสดมไม่ไหว
เอชา เอชา ชาชาชาน้อยแม่
บอกว่าพวกฉันเป็นใจนัดดมก็ไม่ไหวลองงั้นจะดมไปทั้งกลิ่นกินไปทั้งกา
เออ โอ้โห
งั้นจะดมก็ทั้งกลิ่นกินไปทั้งกาก
เฮ้ย เสียวว่ะ
หอมหรือเหม็นพี่ไม่อยากจะบรรยาย
เอชา
ชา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 
น้อยแม่
เอ้ย